ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน เอ่อมื้อนี้นะครับ จะได้มาจับ เลขสองตัวให้พี่น้องก่อนนะครับ เป็นสองตัวล่างนะ อันนี้เป็นแต้มรวมสองตัวบนล่างเด้อ แต้มรวมสองตัวบนล่าง มาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังใดก็มา บอกว่างวดนี้หรืองวดใดปีนี้หรือปีใดนะครับ มาแน่นอน เป็นอย่างจังว่ามาอ่ามาแน่นอนว่าติ กับมาแน่นอนหรอวะเพราะมันเป็นแต้มรวมเนาะ แต้มรวมสองตัวบนหรือว่าสองตัวล่างก็ได้ นะครับอยู่ที่ว่าเขาสิเลือกถือบ่ นะ ว่าจะเลือกเอาอ่าแต้มคู่หรือแต้มคี่ ถ้าเลขถ้าแต้มเป็นเลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปด ถ้าเป็นแต้มคู่ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี่มันก็จะได้อยู่สามสิบชุดนะครับ ซึ่งไอ้ห้อยขีดขีดเกิดเกิดนี่ผมอ่านไปแล้วล่ะเที่ยนึงผมเฮ็ดคลิปไปแล้วเที่ยนึงพอดีมันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ เอ่อจังแต้มสี่ สี่เนาะ แต้มสี่นี่ก็จะเป็นศูนย์ สี่ สาม หนึ่งก็เป็นอ่าแต้มสี่นะเก้า ห้าเป็นแต้มสี่คือกันสอง สองเป็นแต้มสี่ เจ็ด เจ็ดเท่ากับแต้มสี่ หก แปดเท่ากับแต้มสี่นะครับ สมมตินะนะสมมติอันนี้ก็เป็นแต้มคี่แต้มคี่นี่จะได้อยู่ยี่สิบห้าชุดนะครับ หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนี่ก็แต้มหนึ่ง สาม แปดก็แต้มหนึ่ง หก ห้าก็แต้มหนึ่ง เจ็ด สี่ก็แต้มหนึ่ง เก้า สองนี่ก็หนึ่งแต้มนะครับนี่ประมาณคร่าวๆวางสี่ ซึ่งออกเบิดปีเบิดศาสตร์ของมันแหละจักสิบปีห้าสิบปีจักแต่ออกสลากมาพุ่นละ มันออกของมันนะครับ จังใดจังว่าออกของมันนะติ จังหวัดวังหันนะครับ เลขล่างมันออกแต้มคี่ นะ จะได้คือว่าแต้มคี่พลคนก็ยังบ่เข้าใจปานใดได้เลขคู่เลขคี่นี่ก็ได้ แต้มคี่หมายความว่านะครับ เก้า สอง เก้า สอง เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดคือหนึ่งแต้มเป็นแต้มคี่นะครับ ซึ่งมันออกเก้าสองเนาะเป็นแต้มคี่ งวดที่ออกห้าสาม งวดก่อนออกห้าสามเนาะ ห้าสามเป็นแปดแต้ม เป็นแต้มคู่ นะ ก็มีเป็นแปดแต้ม แล้วก็ออกแปดสาม ก็แต้มหนึ่งเป็นแต้มคี่ก็คือสามแปดจังสี่นะแปดสามมันออกแปดสามดอกมันไม่ได้ออกสามแปดดอก นะ ทีนี้มันจะมีตัวโค้งตัวกลับเอียงของมันอยู่ในหันละเราต้องหาหลักสิบนะครับ หลักสิบให้มันแม่นหรือว่า แต้มให้มันแม่นมาจับเอานะครับ ซึ่งแต้มก็มีมีสูตรอยู่ดอกว่า นะผมไปเขียนมาคือกัน นะกะสิให้มาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อันนี้เกี่ยวกับแต้มเด้อแต้มคู่แต้มคี่นะครับ ที่นี่มาเบิ่ง พูดถึงไอ้เลขล่างได้นี่ ดับนะครับ ที่ผมขีดไว้แล้วนี่คือผมอัดคลิปเสร็จไปแล้วแต่ว่ามันเกิดปัญหาอย่างที่ผมบอกกันแหละ ดับหลักสิบล่างนะครับดับสองดับสี่ดับห้าดับแปด ดับสาม นะดับตามนี้อันนี้คือเลขที่เหลือ นะครับ แล้วหกเจ็ด เก้านี่ติดดับทุกหลักมั้ยดับดับล่างทุกหลักนะครับ ผมเลยตัดออก หนึ่งก็ติดดับล่างทุกหลัก คือว่าหนึ่งติดดับล่างทุกหลักก็ติ ใช้หลักหน่วยบนนะครับ วางหันมันออกสามเก้าหนึ่งหน่วยบนคือหนึ่งนะครับ หนึ่งนี่จะไม่มาล่างทุกหลัก เด้อให้ตัดออกเลขหนึ่งตัดออกได้เลยนะครับ เลขเก้าคือกัน แล้วก็เลขอิหยังแน่ล่ะที่มันติดดับนะเลขสามบอกอ่ะเลขสามนี่ก็ให้ใช้เป็น สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับ สิบล่างคือเลขเก้าเด้อว่าหัน อ่ะบ่เห็นภาพนะ สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับก็คือเก้าบวกสองบวกสอง เก้าบวกสองเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามได้ดับสามนะครับคือดับล่างทุกหลัก นะมันติดติดดับผมเลยตัดออกหลักหน่วยคือกัน ดับล่างหลักหน่วยนี่ดับห้าดับเก้าดับสาม ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สาม สองก็ติดดับทุกหลักแปดติดดับทุกหลักผมเลยตัดออกนะเก้า ก็ติดดับอยู่นี่ที่เหลืออยู่หลักหน่วยที่เหลืออยู่สี่ หก เจ็ด หลักสิบที่เหลืออยู่หก เจ็ด ศูนย์ นะครับ หลักสิบนี่ซึ่ง เจ็ดนี่รู้สึกว่าจะติดวิ่งบนล่างของเฮานำนะครับ เลขเจ็ดนี่ ผมได้ จับออกมาแล้วนะครับ นะอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เลขที่เหลือมันจะมีอยู่แค่เก้าชุดนะครับ คือหก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หกนี่ติดไว้แน่ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นแค่สามแต้มมันเป็นแต้มขี้ก็โอเคอยู่ นะ นี่แหละเลขที่เหลืออยู่ประมาณที่ปากกาสีแดงผมขีดไว้นะครับหกหก แต้มคู่มันเป็นสองแต้มแต่ว่าก็เป็นแต้มคู่มันบ่ติด บ่ติดในแต้มล่างเฮา หกเจ็ดนี่เป็นสามแต้มก็บ่ติดในแต้มล่างเฮาแต่ว่าเป็นหยังจังว่าเอาเจ็ดหกหกเจ็ดมาใส่น้ำเพราะว่ามันเด่นไหม แล้วมันก็เป็นเลขบ่กี่คู่นะครับ เป็นเลขไม่กี่คู่ ศูนย์สี่คือสี่แต้มศูนย์หกคือหกแต้ม ศูนย์เจ็ดคือเจ็ดแต้มนะครับ เพราะว่ามันเป็นศูนย์เจ็ดอยู่นี่ ศูนย์หกอยู่นี่ศูนย์สี่อยู่นี่นะ หกสี่ หกหกหกเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนะครับผมจิจับไว้ในนี้เรียบร้อยเป็นเก้าชุด แต่เน้นอีหลีให้ผมเน้นผมเน้นนี่แล้ว เน้นหกสี่กับเจ็ดสี่นะครับ บ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่มาเด้ ที่นี่ นี่แหละตัวเน้นน่ะละแต่ที่นี่ผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นหยังจังเป็นแต้มคู่หรือแต้มคี่ คือใบที่ให้เบิ่งตอนแรกคือใบนี้นะครับ บางทีมันอาจอาจสิบ่เอาอ่าพี่น้องอาจสิบ่เอาตามผมก็ได้นะครับ บางทีพี่น้องอาจสิเปลี่ยนใจนะ หรือว่าสิฟันธงไปที่ตัวเดียวเหมือนกับผม คือกันก็บ่ฮู้ อันนี้ผมไปเจอมาแต้มเป็นอีกแบบนึงเป็นแต้มคู่อ่าแต้มล่างแบบคู่คี่ นะครับ เป็นแต้มล่างแบบคู่คี่ อืมเดี๋ยวผมเขียนสนีก่อนเด้อ แต้มล่างคู่คี่ ซึ่งแต้มล่างคู่คี่มันก็บ่ได้ยากปานใดนะครับเดี๋ยวผมสิเอาคร่าวๆให้เบิ่งจัก <coughs> อันนั้น สูตรของมันนะครับ แสนบวก หน่วย บวก สาม คงที่ อ่ะอันนี้เป็นสูตรของมันนะครับ อันนี้ผมไปเจอมาผมก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ เฮ็ดจังไดก็ได้ตัวว่าแต่ให้มันถูกเนาะ อ่า ผมสิเอาจังงวดที่ออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้านะครับ เดี๋ยวผมเขียนก่อนก็ได้นะแปดสามหนึ่งหกห้าเจ็ด แปดสามหนึ่งหกห้าเจ็ดบ่ได้เตรียมไว้เนาะ สามสี่ เจ็ด สองห้าแปด แล้วก็เป็น แปด เจ็ดสาม สอง แปดหก ผมจีไอ้คร่าวๆให้เบิ้งนะ แล้วก็เป็น ห้าหกเก้า ห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งนะครับ กา อันนี้เขาก็ใส่แสนบวกหน่วยมันบ่ ใช้ศูนย์บวกห้า บวกสามคงที่ศูนย์บวกห้าเท่ากับเนาะเอาเขียนไว้ก่อน เท่ากับศูนย์บวกห้า ศูนย์บวกห้า บวกสาม แน่ผมไม่ได้เขียนเลขล่างใส่ให้ วันที่ออกศูนย์เก้าหาเด้อ ลืมไหม มันลืมมันลืม <laughs> วันนี้จะออกสองสองกระซางมัน วันต่อไปมันออกสองสี่เด้องวดที่ออกหาหกเจ็ดนี่เลขเลขล่างมันออกสองสี่ งวดที่ออก เก้าหกเจ็ด เนี่ยผมลืมเก้าหกเจ็ดให้อีก ห้าหกเจ็ดแล้วมันต้องเป็นเก้าหกเจ็ดก่อนไหม อืมตายตายผิดพลาด แสนบวกหน่วยก็จำไว้เอาเด้อเดี๋ยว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 ผมผิดพลาดเองแหละ เขียนเร็วๆศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าข้างล่างออกสองสอง สามแปดสามหนึ่ง แปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ด ล่างออกสองสี่ ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก เก้าหกเจ็ด ล่างออกหกสี่ สาม สี่เจ็ด สองห้าแปด ล่างออกแปดสาม แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม สองแปดหกข้างล่างออกหาสาม ห้าหกเก้า ห้าหกเก้า สามเก้าหนึ่งล่างออกเก้าสอง อืมประมาณนี้ ที่นี่นะครับสูตรของมัน ให้ใช้แสนบวกหน่วยบวกสามคงที่นะครับแสนคือตัวนี้ บวกหลักหน่วยคือห้านะครับศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกสามคงที่เท่ากับแปด แปดนะครับ ศูนย์บวกห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดนี่หมายความว่าเป็นเลขคู่ งวดต่อไปออกสองสี่ สองสี่นี่มันจะเป็นอ่าเป็นเลขคู่นะครับ มันบ่ได้หมายความว่าเป็นหกเลยเด้มันเป็นเลขคู่นะเลขคู่ก็คือศูนย์ สองสี่หกแปดนั่นแหละ คือแต้มหกมันออกแต้มหกแต้มคู่นะครับงวดต่อไป แสนบวกหน่วยก็คือ แปดบวกเจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับแปด เป็นเลขคู่อีกนะครับ ออกหกสี่หกกับสี่เป็นสิบเป็นศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อไป ห้า บวกเจ็ด บวกสามนะครับ ห้าบวกเจ็ดบวกสาม ห้าบวกเจ็ดบวกสามคงที่นะครับห้าบวกเจ็ดบวกสาม ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า ห้าเป็นเลขคี่นะครับ ห้าเป็นเลขคี่งวดต่อไปออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดข้างล่างออกแปดสาม แปดสามก็คือสิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ เลขคี่ก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าออกแปดสามเป็นเลขคี่ งวดต่อไป สามบวกแปดบวกสามคงที่นะครับสามบวกแปด สามบวกแปดบวก สามคงที่มันจะได้เท่าไรนี่ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อไปออกห้าสาม นะ ห้าสาม ห้ากับสามเป็นแปด แปดเป็นเลขคู่ นะครับ งวดต่อไปได้แปดบวกหกบวกสามนะครับแปดบวกหกบวกสาม แปดบวกหก บวกสาม แปดบวกแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็น สิบเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ งวดที่ผ่านมาว่าหันออกเก้าสอง เก้าสองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นเลขคี่นะครับ เก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นเลขคี่ เลขคี่หมายความว่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ บัดที่นี่งวดที่ถึงนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก อ่ะห้า บวกหนึ่งบวกสาม ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าก็คือเลขคี่นะครับ งวดต่อไป งวดอ่า สิบหกทับแปดทับหกสามนี่ ให้เป็นแต้มหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้า นะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าคือแต้ม ทีนี้เขาย้อนกลับมาเบิ่งใบนี้ก่อน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดและเก้าคือแต้มของงวดต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น มันออกตามนี้มันก็จะเขาจะเลือกเอายี่สิบห้าชุดล่าง ยี่สิบห้าชุดล่าง และไม่ติดดับ นะครับตัวที่เด่นที่สุด ก็คือ เจ็ดสี่นะครับตัวที่ผมฟันธงว่าหันละ คือแต้มหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นแต้มสามหลักสิบเขามีไอ้ไอ้นั่นอยู่แล้ว หลักสิบเขามีเจ็ดอยู่แล้วนะครับ หลักสิบหลักหน่วยแล้วเป็นหกถ้าเกิดว่ามันเป็นแต้มสามมันก็ต้องกลายเป็นเจ็ดหก นะเป็นเจ็ดหก นะครับ ซึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหก อ่าเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดแปดนี่ก็เป็นหาแต้ม เจ็ดแปดนี่เป็นห้าแต้มทีนี้ว่าห้าแต้ม มันติดดับ นะครับถ้าผู้ใดบ่เอา บ่เอาดับตามผมมันกะ นี่ละ เจ็ดศูนย์นี่อีก เจ็ดสองก็เก้าแต้มเก้าแต้มมันบ่อยู่ใน ในตำราบ่เอานะครับ ก็เป็นเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดและเจ็ดศูนย์ ถ้าเกิดเป็นแต้มคี่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นแต้มคู่นี่ก็จะเป็น ให้เป็นแค่ หกสี่นะครับ หกสี่ จะได้เลขศูนย์ ก็คือแต้มตัวนี้นะครับ แต้มล่างนี่ อีกศูนย์หนึ่งมันจะได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปดแต้มชนของมันก็คือ ชนกับแต้มคี่ว่าหันคือหนึ่งกับเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดแต้มก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นี่ห้อนตัว นะที่มันออก ซึ่งแต้มคี่วงหนึ่งก็น่าสนใจนะครับ แต้มร่วมล่างแล้วมันเป็นเลขคี่ก็คือเจ็ดสี่ เพราะฉะนั้น ผมสิฟันให้พี่น้องมาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับ หกสี่กับเจ็ดสี่เด้อ สองตัวนะครับเน้นๆไปเลย ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ มันหันออกยังออกเก้าสองบ่ เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดสองก็กับสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งโอเค ได้อยู่นะครับ เจ็ดสี่กับหกสี่นี่ หรือว่าสิเป็นเจ็ดเจ็ด ผู้ลางคนก็ว่ามักสองมักห้านะวันนี้ก็ได้ ถ้ามักสองมักห้าก็เอาตามนี้แหละครับ แต้มจี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านี่เลือกเอาออกแน่นอน นะ แต่ผมฟันผมฟันก็นั่นแหละเจ็ดสี่หกสี่นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ถืออกถือใจบ่หรือว่าจะใดเอ้ยตัวดับนี่ละมันสิออกเงี้ยก็ว่ากันไป นะผมบ่ได้เฮ็ดละเอียดปานใด พี่น้องนะบ่ได้เบิ่งละเอียดแต่ผมคิดเนี่ยผมคิดละเอียดอยู่แล้วนะครับผมนั่งคิดนั่งคำนวณของผมบ่รู้เป็นใบใดเป็นใบใดแล้วนี่ นะพูดนะมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้วล่ะ นะครับ ซึ่งพี่น้องเบิ่งกับคร่าวๆครับพี่น้องเขามาใหม่ก็โอ๊ยจักเอาหยังมาให้เบิ่งดอก ว่าซั่น <laughs> ครับผมบ่เป็นหยังช่องผมเอาตามนี่ ผู้ใดสิเอาสูตรใดก็แล้วแต่นะแต่ผมช่องผมสูตรผมผมสิเอาตามนี้นะครับสรุปให้เป็นเจ็ดสี่กับหกสี่ นะอันนี้เป็นดับล่างทุกหลักมันสิอยู่บ่อยู่บ่ฮู้คือกัน นะแต่หนึ่งกับสามนี่ผมว่าบ่มา พวกสองพวกแปดพวกเก้านี่ก็ยังบ่แน่นะครับ แต่นี่แหละไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวมันนี่ แต่เน้นที่สุดคือหกสี่เจ็ดสี่เด้อบ่ซื้อเสียใจ <laughs> ผมจะไปเฮ็ดเลขบนนะครับ ฟ้าวไปเฮ็ดเลขบนฟ้าวไปเอาสามตัว นะซึ่งสามตัวนี้ วันนี้จับคักๆเลยล่ะ ตัวแดงเลยเด้อพี่น้องเด้อสองชุด หกสี่เจ็ดสี่นะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจังใดคอมเมนต์เข้ามา ว่าพี่น้องได้ตัวใดหรือว่าจังใด นะครับจังว่ากัน ยังมีเวลาอีกหลายมืออยู่แต่เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับซื้อไว้ก่อนได้เลย ครับผม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ